โอ้ นี่มันกดปุ่มเพื่อเริ่มนี่นา อันนั้นก็ไปกันเลย อะไรอะโลกที่เราไม่รู้จัก Entertainment โอ้
Launch in 3, 2,
จะออกตัวได้อีก 3 2 1โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
1.
โอ้ย บนลำโพงแตก โอ้ โอ้โหแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะเนี่ย รู้สึกไม่ดี โอ้ย โอ้โหวิ่ง เปิดสิว้า โอ้โหโคตรเร้าใจเลยว่ะเพลง เราควรทำอะไรตอนแรก อ๋อได้ไง แล้วไงต่อ กด F8 เพื่อหยุดอะไรอ๋อ feedback เยอะ โอเค โอ้โห Boot Emergency Mode Loading 8%
You have 1 head trauma. This is considered a minor
เอาจะไหมเอา
accident. This PDA has now been
อ๋อ มันคือหน้าต่าง
Data bank for detailed survival advice.
PDA เพียงแค่เรากดแท็บขึ้นมา ถึงผมไม่รู้ว่าเถอะว่า PDA มันย่อมาจากอะไรก็เถอะ แล้วไอเนี่ยมันเก็บได้ไหม มันเปลืองสล็อตนะไอเนี่ย เก็บเข้าไป เอาละเปิดคลิปกันดีกว่านะ โอ้ เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้อยู่กับผมเอง Ratcha วันนี้เราอยู่กับเกม Subnautica การผจญภัยในท้องทะเล อะไรอะ
Cause unknown. Zero human life signs detected.
เอ๊ะ เหมือน อะไรเกี่ยวกับ ออร่าอะไรสักอย่าง แต่ก็เอาเถอะ ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่า เห็นว่าในช่องตอนนี้คอนเทนต์เริ่มน้อยแล้วก็เลยหาเกมเล่นน่ะ แถม Steam มันลดราคาอยู่ก็เลยสอยมันมาเลย ถึงมันจะเป็นเกมเก่าแล้วก็เถอะ เอาละ ไม่เสียเวลาไปดูใต้ท้องทะเลกัน โอ้ ที่โคตรโล่งเลย โห เอาละ สิ่งแรกที่เราต้องทำ ในการเอาชีวิตรอดคือ อาหาร เห็ดมันกินได้ไหมวะ ไม่ได้นี่วะ อู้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  อะไรเนี่ย ดูท่าจะอันตรายน่าดู เอาละเราควรหาอาหารก่อนสิ่งแรกในการเอาชีวิตรอดบนโลก
New creature discovered.
บูมแรงอ่ะ เป็นปลาที่น่ากินใช้ได้ ดูจากหน้าตามันแล้ว น่าเกลียดใช้ได้เลยนะเนี่ย เอาละอู้อะไรอะ นี่มัน metal scrap อ๋อ metal scrap อีกแล้ว อะไรอะ limestone โอ้ไทเทเนียม เฮ้ย คีบวะอะไรอะเนี่ย ไข่เหรอ มองทำไมก็ไม่รู้ ของไร้ค่านะ โอ้คีบอยซีด
New blueprint acquired.
แต่ออกซิเจนนี่ปัญหาสุดๆแล้วเนี่ย
An unusually distinct and diverse ecological
โอ้ ทำไมพอร์ตผมมันอยู่ใกล้ยานใหญ่เอ้ยอะไรอะ
Highly recommended.
อ๋อสาหร่ายนี่หว่า ตกใจสาหร่ายไปได้ เฮ้ย มัน โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย เกมนี้มันไม่น่ากลัวไม่ใช่เหรอวะ โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ limestone เนี่ยนะ
Copper is an essential component of
copper เป็นโอ้
equipment.
ลึกน่าดูแล้วฮะแถวนี้
Has just been used to unload.
โอ้ โอ้ร้อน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 
Oxygen.
โอ้ผมว่าผมต้องรีบขึ้นแล้วแหละ เออจะเปิดมาแล้วตายเลยเหรอ ตื่นตื่นก็สิ โอ้โหคิดว่าเปิดมาแล้วตายเลย โอเค โอ้โหเสียง รอบนอกนี่น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย พื้นที่บ้านผมค่อนข้างจะ กว้างน่าดู แต่ตอนนั้นมีปล่องภูเขาไฟเล็กๆด้วย เป็นที่ที่ดีในการเอาชีวิตรอดเลยแหละ คิดว่านะ โอ้ยทำไมบ้านผมมันอยู่ไกลยังอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ข้างนี่หว่า เอาละ โห อะไรเนี่ย ทุกอย่างเฟลไปหมดเลย แล้วก็ออฟไลน์ด้วย ต้องใช้ Repair Tool ในการซ่อม Repair Tool ทำไงวะ อ๋อ นี่ไง silicone rubber กับ cave sulfur เอาเถอะ ต้องมีอาหารกินก่อนในการเอาชีวิตรอดนะ นี่ด้วยของยังชีพต้องไปใช้ซะหน่อย ของยังชีพ มี อะไรเนี่ย cereal bar เหรอ แล้วก็น้ำเปล่า เอาเถอะ เราไม่ต้องสนใจของมันนี่ไงนี่ silicone rubber แล้วก็ มีกระจกด้วยฮะ มีไทเทเนียม เราควรจะแยกย่อยมันไว้ก่อน เพื่อเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างได้นะ ว่าในช่องมันก็รกตัวเปล่า นี่แบตเตอรี่ แล้วเราก็สับเอ้ย
New blueprint acquired.
อะไรอะ โอ้ของดีทั้งนั้นเลยฮะ นี่แล้วก็ตีนกบ
New blueprint acquired.
แล้วก็ สแกนเนอร์
Navigator draws from available data to provide environment-appropriate equipment
มีอะไรอีกอะ
using locally available materials.
โอ้ สามารถเกรดได้
For safety, this setting cannot be overridden.
Silver ore มันไม่มีแร่ silver ซะ ด้วยสิ
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology
อ๋อสแกนเนอร์เอาไว้
to biological blueprints.
สร้างสิ่งใหม่ๆสินะ โอเค เข้าใจได้ แล้วเจ้านี่ล่ะ เก็บเข้าคลังไปแล้วกัน อุ้ย มีที่ลงด้านล่างด้วยฮะ อู้ มาเต็มเลย เอาล่ะ เราควรจะไปหา อุ้ยว่ายน้ำไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อะไรอะ Brain Coral โอ้ มันคือปะการังสมองเหรอ โอ้ ออกซิเจน ออกซิเจนล่ะ หน้าตามันก็คล้ายสมองดีนะ เอาล่ะ สิ่งต่อไป อุ้ย อะไรอะ Metal Scrap สแกนได้ไหม ก็แค่ Metal Scrap
New creature discovered.
โอ้ โอ้โอ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
Alien life forms may have Unexpected applications.
เมื่อกี้จากที่ผมดูมา
Is appropriate.
เราควรสร้างที่ซ่อมก่อนสินะ แล้วที่ซ่อมอ่ะ มันต้องใช้ cave sulfur เอ๋ออะไรอะ trap fragment กับดักเหรอ โอ้ โอ้แถวนี้น่าสนใจมากเลย ผมว่าแถวบ้านผมนี่โคตรดีเลย มีอะไรให้สำรวจเยอะมาก โอ้เป็นที่ที่เหมาะกับการสำรวจสุดๆเลยนะ อะไรนะ เอ๊ะสำรวจไม่ได้เหรอ โอ้ยอะไรอะตัวใหญ่ ผมว่าผมไม่ควรไปไกลจากบ้านเท่าไหร่วะ เฮ้ยมันมืดมากเลยนะเกมเนี่ย หรือว่าเอ๊ะ เกมมันมืดหรือว่ามันอ๋อมันกลางคืนนี่หว่า แล้วแบบนี้ผมจะ
30 seconds.
อ่านให้คนดูได้ไหมเนี่ยมืดอย่างเงี้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่ามันทำไฟฉายได้ด้วยนะ ไฟฉายนี่มัน ไฟฉายมันอยู่ตรงไหนนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ โอ้ยมันมืดอ่ะ คนดูเขาจะเห็นไหมเนี่ย โอ้โหเห็นแต่ตด โอ้ย โอ้ยโอ้ยผมอยู่ไหนของโลกเนี่ย ผมว่าผมควร กลับเข้าไป ผมต้องทำ repair tool ด่วนๆเลย มันใช้ cave sulfur มันหาจากไหนวะ ผมต้องทำ silicone rubber ก่อนสินะ เอากระจกด้วย ไทเทเนียมอยู่ต่างหาก ของจะเป็นทั้งนั้นเลย เฮ้ยมีดเหรอ แล้วก็บัตเตอร์ ผมอยากได้แบตเตอรี่อย่างเลย อะไร Survival Images อ๋อ นี่ เราต้องมีมีดก่อนแหละ
Weapons were removed from standard survival blueprints following
โอ้ ไอตัวนี้ทำน้ำได้
on Brax's design.
แต่
The knife remains the only exception.
เอานี้ดี กว่านะ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจำเป็นเลย แล้วก็ทำน้ำด้วย นี่ ของกินดีๆ creeper
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, body fluids,
กิน กิน เรามี creeper ตั้ง 3ตัว
and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
นี่มาที่ เลข 1 นี่ว่าเลข2และนี่ว่าเลข3แล้วกัน
Detecting increased local radiation levels.
เอาละ
Trend is consistent with damage to the Aurora's transport
เก็บเจ้า creeper เอาไว้อะ
sustained during planetfall.
สงสัยผมเผลอกินมันซะแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ซาชิมิไงซาชิมิสดๆอ่ะผมต้องทำ repair tool ให้ได้จริงๆนะเนี่ย โอ้โหยังมืดอยู่เลย แล้วเราจะหา limestone ได้จากไหนกันนะ เอ๊ะเจ้านี่มัน อ๋อเอาให้ขึ้นสู่ผิวน้ำให้เร็วขึ้นสินะ เอาละ สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีแล้ว ผมว่าผมคงต้อง เอาละผมว่าผมคงจะตัดไปช่วงตอนเช้าเลยดีกว่านะเอ๊ะพลังงาน มันลดลงเรื่อยๆดีกว่า ผมจะรีบทำนะเอาละเดี๋ยวกันตอนเช้าแล้วกันไป เอาละครับสีคนกันด้วยนะผมกลับมาแล้วตอนเช้าสักทีอะนะ ไม่คิดว่ามันจะมืดได้เร็วขนาดนั้นนะแล้วตอนกลางคืนโคตรนานเลย เอาล่ะตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่ากลางคืนมืดมากผมต้องรีบ ทำกระจกและ
Detecting sulfur deposits in local cave systems.
เอาไปทำเป็น เรียกว่าอะไรแล้วนะไฟฉายใช่
Select an essential component of the repair tool.
ไฟฉาย เฮ้ยผมต้องทำ repair tool ให้ไวละเหมือนระบบมันแจ้งเตือนละ แล้วผมจะหา อะไรอะ ไข่อะ แล้วผมจะหาสัตว์ อะไรอะ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ โอ้นี่ไง cave sulfur โอ้โหเจอง่ายไปละ อยู่ๆมันจะมาก็มานะ เอาละผมว่าผมต้องรีบทำ repair tool ก่อนที่พลังงานในบ้านจะหมดลงนะ เฮ้ยโอ้โหใจอีกแล้วเหรอ เอาละ สิ่งที่เราต้องรีบทำเลย นี่ เดี๋ยวนะเหมือนผมลืมอะไรผมลืม silicone rubber จริงด้วย แล้วมันหมดหรือยังอ่ะ เยี่ยมไม่เหลืออะไรสักอัน ผมต้องไปหาที่ป่า สีเขียวอ้อหนูอยู่ฝั่งนู้น โอ้ย ไม่น่าลืมเลย ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าบ้านผมมันลอยไปอ่ะมันลอยไปเองอ่ะ อยู่ไหนนะ อ๋อนู่นไง เฮ้ย สามารถตัดคีย์บอร์ดด้วยมีดได้ นี่นะ จริงด้วย
New blueprint acquired.
เอาล่ะ เหมือนว่าคีย์บอร์ดจะใช้เยอะสินะนี่เอาไปเลย3ลูก อะไรอ่ะขาวๆอ๋อเกลือ โอ้ย นี่เลยของดี เฮ้ยเหมือนผมเห็น ไม่เอาจะเอา copper
Oxygen.
โอ้ยนี่นะ ไอ้ต้นนี่มันเล็งยากหรือไงเนี่ยนี่ไง limestone ไม่มีเลยฮะมีแต่เกลือ เกลือก็ได้วะ ก็เกลือละอ๋อเต็มแล้วเหรอ โอ้อันนี้มันใหญ่มากเลยเนี่ยนะ ถ้างั้นเราก็คงจะทำ repair tool ให้เสร็จก่อนนะ รีบไป ใส่ดีกว่า โอเค ถึงสักที แล้วก็ silicone rubber ทำเป็น repair tool แล้วก็ซ่อมสินะ ซ่อม เลข4อุ้ย แล้วใช้ไงวะ อ๋อ G เข้าไป
Life pod secondary systems online.
โอ้
Running full environment diagnostic preparing for
ไลฟ์พอร์ตทำการออนไลน์ทุกอย่าง
bank.
ก็ยังมีควันอยู่ G มาให้หมด โอ้ มี message อ๋อจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือสินะ ใน
9 9 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
99999 ชั่วโมงเหรอ มันจะส่งความช่วยเหลือให้เราจริงอ๋ออะไรเนี่ย med kit เหรอ โอ้ของดีนะเนี่ย ขอรับไปละ ต่อไป ใช่สิ่งสำคัญมากๆเลยเนี่ยนะ อะไรนะไปฉายไงตอนคืนจะได้อ่านให้คนดูด้วยไม่ต้องตัดอยู่ โอเค แค่นี้เราก็มีเครื่องมือครบทุกอย่างแล้ว ผมอยากเอาสแกนไว้ที่เลข5แล้วไปฉายไว้เลข3เดี๋ยวผมจะใช้มันบ่อย ทำไมมันไม่วนมาที่เลข3นะ นี่ไง โอ้ สว่างจัง โอ้กดที่ขวา ปิดได้ด้วย โอเค สำหรับวันแรก ผมว่าผมประสบความสำเร็จในการเอาชีวิตรอดแหละ อุ้ย อะไรเนี่ย น้ำไง ทำน้ำก่อน น้ำขวด โอ้มันได้น้อยอย่างเลยนะ แล้วตัวไข่เนี่ยมัน กินไม่ได้เหรอ เอาเถอะ เก็บไอ้พวกของใหญ่ๆนี่ไว้ดีกว่า อะไรนะ waterproof locker ที่เก็บของขนาดเล็กที่เอาไว้ในน้ำ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ผมต้องหา silver ore เพื่ออัปเกรดแท้งนะ ผมว่าผมอยู่ได้ ลำบากมากเลย ไม่มีแท้ง เอ้ย ไม่มีออกซิเจนเนี่ย โอเค ไปปิดคลิปกันดีกว่า โอเคครับ สำหรับคลิปแรกอะเอาชีวิตรอดใน Subnautica ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็ถ้าใครชอบกดlike ชอบมากๆกด sub มานะ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไปละ บาย ปิดคลิปแบบเท่ๆดีกว่า